ผมเปียก
พี่แพนเปิด
ผม
คลิปก่อน
เอาเหรอ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ครับ สมเกียรติครับ
หามเลย
ผมสมเกียรติครับ
ก็ พบกันอีกแล้วนะคะช่องแล้วแต่ด้า channel <coughs> ไม่ใช่
เอา
กินข้าวอยู่ตัวเองกินข้าวอยู่ เจอกันอีกแล้วช่องแล้วแต่ด้านะคะก็จะ ต่อจากคลิปเมื่อวาน ก็ยังประกอบไม่เสร็จวันนี้ก็นัดกูนายมาตั้งแต่8 โมง แบบ โอ้โคตรงงโคตรงงกูนายเลยทำไมเป็นคนแบบนี้คือนัดตั้งแต่8 โมงแต่พี่เพิ่งตื่นเมื่อกี้ก็ตอนนี้เวลาแต่พี่เพิ่งตื่นเมื่อกี้
แต่พี่เพิ่งตื่นเมื่อกี้
ตอนนี้เวลา
คือแสง
บ่ายสอง
รอ
บ่าย 2:26
นี่
นัดโกนาย8 โมงโกนายมาตั้งแต่8 โมงนะทุกคนมานั่ง
รอนิดเดียวไม่เป็นไร
งอกงอกแงกแงกงอกงอกแงกแงกอยู่รอนิดเดียวไม่เป็นไรดอกแค่นี้เอง
ให้โอกาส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 
ให้โอกาสเนาะไม่ว่ากันเนาะโอเควันนี้ก็พี่แพงก็พร้อมแล้ววันนี้น่าจะเสร็จเลยใส่ให้มันเสร็จชุดสีเรียบร้อยแล้วก็เราก็จะไปหาถ่ายรูปกันไปหาขี่เล่นเนาะเฮ้าวันนี้ ไปน้ำตก
ให้พูดกันทีเด้อ
น้ำตกสายละหู
อยู่ไหน
บ่มี
โอ้โห ตำหนิกับโกหกกันเนาะตำหนิเนาะ ไม่น่ารอกันหรอก
โอเคเริ่มเลยเรามา ในชุดสีเราอันนี้พร้อมแล้วสีแดงอันนี้เป็นสีแดงน้องยังก่อนเมื่อวานลืม
แหงดี
แหงดีน้องแหงดีเป็น
เดี๋ยวน็อตเราต้องไปซื้อน็อตอีกดิน็อตให้ไอ้น็อตกลับไปนัดไปซื้อน็อต
ไอ้น็อตเองอ่ะเองไอ้น็อตเนี่ยไอ้น็อตเนี่ยไอ้น็อตเนี่ย
เป็นรุ่นหัวสั้น
เองวัยรุ่นหัวสั่นไอ้น็อตเนี่ยมันชื่อไอ้น็อต พี่จะใช้มันไปใช้พี่จะใช้มันไปซื้อน็อต เอาน็อตที่เป็นสีอะไร
ทองแล้วกัน
น็อตทอง
น็อตที่เป็นสีทองแล้วไอ้น็อตน่ะก็ขี่รถคันไหนไปก็ได้ให้เลือกเลยแล้วไอ้น็อตก็ซื้อน็อตกลับมาให้มันครบ
น็อตอะไรก็ได้ต้องเป็นน็อตทอง
โอ้งงว่ะ มันไม่งงนะพี่อย่างงง
ก็ให้น็อตไปซื้อน็อตแล้วขับรถคันไหนไปซื้อน็อตแล้วก็ซื้อน็อตสีทองกลับมาให้น็อตไปซื้อน็อตไง
ไอ้ยา โชว์อีกเนาะมีการโชว์เขาอีก
อันนี้ก็พูดอะไรไม่รู้
โอเคเดี๋ยวให้น้องไปซื้อน็อตก่อนแล้วก็เดี๋ยวถ่ายโกไนประกอบไปเรื่อยๆนะคะทุกคนมาดูกันนะ
สปอนเซอร์พี่
เองเอาเบอร์ดี้ไปถวายให้พี่นายหน่อยเร็ว เอากดในอุตสาห์ทำรถให้ให้กระป๋องเดียวพอ
นี่พี่ ไหว คุณพระ
ขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ลองคอยนะครับหลวงพ่อ
โอมานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเท
ให้พรมันไงมันไอ้นี่ชีวิตบุญรอดมันไม่ smooth เอ้ยมันไม่
มัน
อะไรนะ
ไม่ balance
เออเนี่ยให้ความมันจะได้ดีขึ้น
จักแมนว่าแมนมันคิดบอก
อะไรคือไม่ balance
อันนี้ก็ให้กูนายพักกินไอ้นี่ก่อนเนาะ
เชื่อว่า
มาแล้วมาแล้ว แอดออยแอดออยไหนล่ะบักน็อตไปซื้อน็อตไอ้ให้น็อตไปซื้อน็อตอ๋อนี่
นี่
อ้าว
โอ้ยขอบคุณสำหรับ
เอ้ ย
1,000 บาทนะครับผม
โอ้
อันนี้ค่าจ้างให้หน่อย นี่ค่าจ้างทำรถให้หน่อย
มีการไม่ดูนะมีการไม่ดูเร็วเร็วเร็วก่อนนะเร็วเขาทำไม่ได้เขาสิไปแข่งอยู่สนามคาวานะวันนี้
เฮ้ย
ขอเบอร์4นะ
ไม่ให้
เอาไว้ประกอบช่วยเลยจัดเลย
โอ้ ยสุดว่ะน็อตสุด
นี่เอานี่ใส่หัวไว้จังสิบ่เปื่อน
โอ้ยเอาละ
นี่ถอดออกแล้วเนี่ยถอดออกตอนนี้คือพี่แพนจะแต่งในสไตล์พี่แพนเลยนะคะ
เบอร์
ทุกคน เอาแบบสไตล์พี่แพนเลยคอยดูมันต้องไม่เหมือนใครอะมันบ่คือไผแน่นอนถามเบิ่งเลยเอาบ่เสือคอย สวยแน่นอน
มาโคตรหนากับเบอร์ไซเนี่ยนะ
บ่ใส่ คนอื่นเขาใส่เราไม่ใส่
ไม่เท่เนาะ
ใช่มันไม่เท่มันต้องเป็นสไตล์เราอันนี้คือจะเอาไปแข่งจริง คิดว่าได้ที่หนึ่งนะ ถ่ายยัง อันที่ว่าพูดว่าถ่ายอย่างนี้ตัดออกเด้อ
โอ้ก็ตัดออกอยู่
เอาโอเคค่ะทุกคนอันนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วก็คลิปหน้าก็รอชมว่าพี่แพนจะ ทำเป็นแรปติเกอร์ คือ มันต้องสุดน่ะจริงๆคือจักสุดในความคิดคนอื่นคือยังไงเด้รอดูแล้วกันคลิปต่อไปอ่ะพี่แพนจะทำแรปติเกอร์มาอยากเอาไปแข่งแล้วแหละเมื่อไหร่โควิดแม่งจะไปวะห่างเอ้ยกูในพักโควิดกับประเทศเขาเนี่ย ไป เดี๋ยวจองตั๋วเครื่องบินให้บินพามันเอาไปวางไว้มืดมาเลย อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วมาใกล้รูปร่างกันนะแต่เสียดายอันนี้พี่แพนคิดว่าจะเปลี่ยนใหม่ ลองคอมเมนต์มาก็ได้ว่า มันสวยไหมถ้าไม่สวยพี่แพนมีความคิดว่าจะเปลี่ยนใหม่อยู่คิดว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่วะ มันเป็นล้อชมพูล้อชมพูก็คิดว่าน่าจะต้องเปลี่ยนแหละแต่เอาเท่านี้ไปก่อนเดี๋ยวรอโกนายทำเสร็จก่อนใกล้เสร็จแล้ว เหลือยังนี่โกนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนมาเดียวตอนนี้จบเลย
จบเลยเนาะ แล้วก็ใส่เบาะอันนี้ถอดออกหมดอันนี้พี่แพนก็จะถอดออกถอดทะเบียนออกแล้วหาแบบใหม่มาใส่เดี๋ยวซื้อทะเบียนประมูลมาใส่นะทุกคน รถไม่แพงแต่ทะเบียนประมูลประมาณ1.3 ล้าน 1.3 ล้าน มั่วตลอด ไม่คิดว่าพี่จะพูดเล่นเลยบอ แต่พูดจริงแหละทุกคนมันของแท้ก็ต้องใส่ทะเบียน ประมูลเนาะหลักทะเบียนบุษราสู รถมาสนใจนะถอดทะเบียนแล้วทิ้งรถไปกลางทางเสีย อันนี้ก็รอให้มันเสร็จก็คันใหม่ก็เป็น คอนเทนต์หน้าแล้วกัน
โอ
จะปั้นอันนี้ให้มันสวยๆก่อนแล้วก็
้
เน้นแหวกแนว แต่ต้องสวยด้วยไม่ใช่แปลกประหลาดไปเลยต้องแหวกแนวแล้วก็สวยด้วย แล้วก็แรงด้วย
ครบจบที่
นั่นแหละครบจบที่ช่องแล้วแต่ด้า
ไหน
ฝากติดตามด้วยช่องโกไนเลสซิ่ง
บิน
อ๋อบินบ่
บิน 7 วัน
บินอีกแล้ว
บินอีกแล้ว
สั่นแหลมเลยน้ำอมดูลายบิน แล้วก็ฝากช่องอะไรอาร์มพลัมบินไหมบินไหมบินยัง
โนหนึ่งวงการบิน
อ๋อไม่บินครับไม่บินยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ไม่บินใช่ไหมไม่บิน
หนึ่งแปลงช่อง
อันนี้ออย
ยังอยู่แต่ไม่มีใครดู
นี่เขาโอ้โห อันนี้ช่องเขาเปิดใหม่แล้วเว้ยนี่ช่องนี้มาเรามาดูช่องนี้ดีกว่า อันนี้ช่องอะไรเนาะนี่ ช่องไปรุ่นหัวสั่นเหรอ
เดี๋ยวจะเปิดอยู่พี่
เดี๋ยวจะเปิดอยู่อันนี้ยังไม่เปิดนะคะทุกคนแต่ว่าจะเปิดอยู่ฝากติดตามน้องเขาด้วย Facebook ชื่อ Facebook อะไร
อุดมศักดิ์คณิตวิวัฒน์กุลให้พี่นัทขึ้นด้วย
อันนี้ก็ช่องอะไรออย
ออยสตอรี่พี่
ก็หยุ
หยุดทำก่อน
ดทำก่อนก็ได
ฝากด้วยนะครับผมช่อง
้
Oy Story ครับเพิ่งเปิดใหม่ฝากติดตาม
ช่องออยสตอรี่นะคะคุณออยสตอรี่โอเคไปเราไปทำของเราต่อเขาไม่ได้สนใจอะไรเราเลย ไปนี่เขาบอกว่าลืมช่องกูแล้วเขาว่าอย่างนี้ ช่องอะไรอ่ะบอกกระซิบหน่อยกระซิบกระซิบ
สวัสดีครับผม
กระซิบกระซิบ
สายป่ากม12ครับ
ไม่ต้องพูดเบาขนาดนั้น
จ้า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 
ครับสายป่ากม12นะครับผมฝากติดตามด้วย <laughs>
เปิดช่องใหม่ก็จะประมาณนี้
อ่ะเอาใหม่ขอ inner เต็มเต็ม
เอาไม่เอาชัดชัด ชัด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 
บอกคนดู
ฝากติดตามนะครับผมสายป่ากม12นะครับผม
โอ้ยไม่ดังไม่ได้ยิน
เบ้ย
ได้ยินแล้ว
กม12คืออะไรขอถามก่อนกม 12คือ
กม 12 คืออะไรวะ
อ้าว
เอา
ตั้งเองยังงงเองแต่จะเปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วผม
บ้านอยู่
เอา
เอา
กม12หรือว่ามีอะไรอยู่
<laughs>
มั่นใจ
ใช่
อย่าเพิ่งเปิดเลย
เดี๋ยวจะ ไม่
ตามนั้นก่อนแล้วกันสายป่ากม12นะคะทุกคนโอเค
เอา อะไรก่อน
มาโอเคค่ะนี่ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องขอบคุณโกไนเลสซิ่งนะคะที่ประกอบให้เราจนเสร็จ อันนี้ก็จะได้ประมาณเท่านี้ก่อนคลิปหน้าก็คือรอติดตามไปเรื่อยพี่แพรก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆไม่ลดแน่นอนรอบนี้ก็คือจะเพิ่มไปเรื่อยๆ จะเป็นยังไงต่อไปกันนั้นก็ติดตามคลิปหน้านะคะอ่ะวันนี้เราก็จะไปขับเล่นกันไปทุกคน
รถเยอะจริงๆเลย
เอาละ วิ่งไม่ออก ทำไมไปเกียร์สี่แม่งตรงแล้วไปเกียร์มันไม่ตรงนะทุกคน อ้าว มันก็เร่งจะค้าง แล้วเจ๊แกจะให้เราไปทำอะไรอยู่ศูนย์คาวามันเนี่ยทุกคน งงไปหมดละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว แล้วกดช้า ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า พี่เซกอ่ะพี่เซกอ่ะโอ้โห ไปแล้วไปแล้ว ความรู้สึกน่าจะวิ่งได้อยู่มั้งประมาณ ไม่ถึง120หรอกมั้งความรู้สึกเนี่ย ไอ้เหี้ยคันเร่งค้าง แล้วพวกพี่โอมเขาอยู่ไหนวะเนี่ยมากันยังวะ <laughs> รีบไปไหนเนาะกูนี่ เดี๋ยวละ ศูนย์คาวาศูนย์คาวาไหนวะไหนวะ จำไม่ได้เหมือนกันนะ อ๋อเห็นละ แล้วก็ต้องรอพวกเขามาใช่ไหมทุกคน แสงแมงจ้าใส่กล่องหรือเปล่า มาถึงแล้วนะครับศูนย์คาวาซากิ ศูนย์คาวาซากิ บุรีรัมย์สยามมอเตอร์ไบค์จำกัด น่าจะเป็นเกียร์ว่างแล้ว แล้วรอพวกเขามานะทุกคน โอเคปิดกล้องก่อนรอเข้ามา